สวัสดีครับพี่น้องป้องปลายสุขุมสุขนครับมื้อนี้เอาที่ลา เอ่อในมือวันหยุดแวะเข้ามาค่ายเนาะครับเนาะวันนี้ มายามอาจารย์ตั้มวังดูคือเก่าครับพี่น้อง แล้วก็ ทีมงานนํ แต่ว่าพอจะมาฮอด ทีมงานบ่มีผู้ใดอยู่จักคนว่า ไปนครสวรรค์กันเบิดพุ่นนะ เห็นเด้ ก็สิเหลือแต่อาจารย์ตั้มก็ได้ก๋วยเตี๋ยวมาฝากเพิ่น เดี๋ยวก็ เดี๋ยวไปให้เพิ่นนะครับ ผู้คนบ่สบาย อันยามใดก็มีแนวมาฝากเพิ่นล่ะครับสุเที่ยวครับพี่น้อง นี่ครับ ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวของมากเพิ่น เออ ก็เลยแวะซื้อมาฝากเพิ่นนํครับพี่น้อง เดี๋ยวตามไปเลยนะครับเด้อว่าเพิ่นอยู่บ่มื้อนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ มาฮอดแล้วครับโอ้ ชมบรรยากาศแล้วก่อนพี่น้อง เบิ่งบ้านพักศึกษา ครับทิศซ้าย <laughs> แล้วก็มีรถส่วนตัวพนำครับเนี่ยรถ ท่านพ่อเมื่อวันโอ้มันแต่งหม่องบ้านพักคนดีเลยไหมทิศสาไหม บ้านพักชายโสดไหม เขาท่าเขาท่า โอ้ ของสิมืดแน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> แน่นอนแน่นอน มีมอไซค์มาเทียมขังห้องนอน ง่วงงามคูเด้อวะศึกษาไหม แจ๋วแจ๋วแจ๋ว นี่โอ้ครับ อยู่ข้างหน้าค่ายเลยนะครับพี่น้อง อู้น ข้างนอกเพิ่น ผุนได้ลานลาบบนยินดีกับทางนั้นแหละครับพี่น้องเห็นไหมมองรถสีน้ำเงินจอดไปแล้ว นี่ก็จะเป็นหน้าค่ายพี่น้อง หน้าค่าย เจ บี Record ไปจะตามไปเลยครับว่าอาจารย์เราอยู่ปะ เอา อาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยว่ามัน
นี่ครับ
ไปนครสวรรค์น้ำเพิ่นหรอวะ
ไม่ได้ไปครับผม
ได้ของมาฝากได้บ่เนี่ยคือเก่า
ไปอย่างง้อ
แต่ว่าได้ก๋วยเตี๋ยวของมักอาจารย์นะครับ
โอ้ เอาขอบคุณครับ
เออ ว่ามันไปนครสวรรค์น้ำเพิ่นอยู่
ไม่ไป
ไม่ได้ไปเพิ่นให้เฝ้าค่าย
ไม่ไปใช่
<laughs> โอ้ย
ไม่เป่าไก่เป่าหมู
นี่ครับเฝ้าหมูเฝ้าไก่ว่าติว่าอืม เป็นยังไงอาการเสมออาจารย์
ผมชั่วโมง ไม่ได้ดีหรอกครับ
เนี่ย <laughs> จะจะบอกเป็นต
นี่เจ็บหลัง
นี่หลายต่อ <laughs> เจ็บหลังสิ
นี่เจ็บหลังครั้งนี้
เจ็บหลัง
วันนี้ก็หายใจบ่ออกใช้ขวัญก็ไปซื้อ
ออกซิเจน
ทานออกซิเจน
อ๋อ
มันเบิด
อืม
เกือบตายครับ
มันทานทานอันหนึ่งมันใส่ได้โดนปะ
ไม่โดนครับ
จักมือ
มันหกเจ็ดหนึ่ง
ทาน หกเจ็ดมืออาทิตย์หนึ่งเลยติ อืม
มันซื้อมาใหม่สองชุดสอง
มีมีไข่มีหยังบ่อาจารย์กลางคืนยามนอน
มีครับมี
บ่มีติ
ขึ้นนี่ไอ
อืม
ไอไข่
แต่กินยาบ่ยาที่อาจารย์เอาไว้ให้
บ่ มันหา
เนี่ยบัดกินหยังหั่นบัดนี่ ว้ายจะสบายบ่กินก็ต้องกินตัวเนาะมันสิสั่นสิหายบ่ กินยาตัวมันจังสิเศร้าไหม
คือไปกินซี่มื้อ ไม่กินหยังซี่มื้อแล้ว
เนี่ย
นี่อาการบ่สุด
กินข้าวกินน้ำได้บ่หั่น
เนี่ยขนมแน่อย่างแน่ ก๋วยเตี๋ยวนี่กินเดียว
กินข้าวโดนละไปนี่อาจารย์สดร้อนๆนี่ ก๋วยเตี๋ยวร้อนๆนี่ ผมยืนห่างอาจารย์เพิ่นอยู่เด้อครับเด้อนี่กล้องผมซูมเอาซื่อ <laughs> ฮ้อนสดร้อนๆอาเทียมันแค่แน่ขึ้นช่วงขึ้น อืม ไป เดี๋ยวผมย่างลงไปเล่นกลางล่างหมดละ อืม นี่ครับมาชมบรรยากาศไอ้ นี่พอน้ำนี่ โอ้สะอาดดีหลีตัวพี่น้อง นี่ครับเครื่องปั้นเพิ่นขาวสะอาด น้ำเพิ่นก็ใส่จุลินทรีย์ใส่ไอ้น้ำยา น้ำก็บ่ดำบ่สกปรกเด้อน้ำพี่น้องน้ำล้างถุง สุดยอดเลยล่ะฝุ่นอยู่ฝุ่นยังยังอีกชุดใหญ่หนึ่งอยู่บ้านในปั้น ชุดนี้ก็เป็นชุดแรกเนาะ ถือว่าโอเค โอ้ขาวสะอาดดีตัวละบ่มีกินดีๆเด้อพี่น้อง เขาท่าเขาท่า เห็นบ่พี่น้องอันนี้อยู่ในเครื่องปั้นเด้อพี่น้องเด้อเครื่องปั้น มันก็สิใหญ่มันก็สิใหญ่โพดคือว่าแหละวะนี่เนาะ มันว่าอาจารย์ต่ำ เครื่องปั้นนี่มันสิใหญ่ เติบหนึ่งก็ต้องเอารถขนาดลงจากน้อยหนึ่ง อืม นี่ก็เป็นทางขั้วเนาะพี่น้องเนาะใหญ่มากไหม <laughs> อืม ก็จะแยกตัวแยกยังออกจากกันโม่เอาอาจารย์เลย ตาม นั่นแหละ เป็นห่วงเป็นใยกันที่เก่าเหรออาจารย์
หนูกัดนี่ว่า
กัดใส่
เดี๋ยวบาด
แน่ <laughs> เป็นยังไปล้มคุบมันเถอะ โอ้ แล้วครับทั้งล่างหมดอาจารย์เราไปกินข้างล่างพี่น้อง โอ้ยเนาะ แต่รถตนอาจารย์เล่าก็ได้เห็นยังไง คนย่ำบ่สบายมากมันก็เป็นแน่สุคนอยู่ดอกแนว เลี้ยงกัน ทางด้านจิตใจเขาก็ต้องเข้มแข็งอย่างน้อยเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดก็ได้ หอดมองหอดว่างมาแล้วทุกคนก็สิ ทำใจเอาล่ะแต่ละคนก็ได้ ครับ เอาสำหรับที่นี่เอาสำนีเนาะพี่น้องเนาะ พอดีได้ของมาฝากอาจารย์เราอยู่น้ำพอดี ก็เลย บ่ได้ทายถ้ำยาวหรอกพี่น้องมาเบิ่งอาการอาจารย์ต่ำเพิ่นน้ำ ติดตามอาการน้ำ ฝาก เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้อาจารย์ต่ำเพิ่นได้เด้อครับเด้อ จังใดก็ได้เล่าก็ดี จะบ่ฮู้ว่าเราสิดึง เจ้าของไปได้ โดนบันไดก็ เล่าเว้าผิดใจผิดหูหยังก็ยกโทษให้ให้ให้ยกโทษให้อภัยเล่าเนี่ย ตัวเล่าพี่น้อง ถ้ามันคนปุดตัวนี่หลีเป็นตะลุดตัวนี่หลี เอาเดี๋ยวมาเบิ่งตัวติดแหละมาเบิ่งอาการเบิ่งอย่างเราติดตามตัวติด เอาบ่มีหยังหลายพี่น้องสำหรับที่นี่สมีเนาะพี่น้องเนาะ แวะเข้ามา อันวันหยุดเลยแวะเข้ามาถามข่าวอาจารย์ตั้มวังดูแล้วเนี่ยมันให้ให้เรา เสียบๆกินน้ำ สำหรับที่นี้สมีเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุญขอบคุณเด้อที่ติดตามช่องอธิลา JB channel ครับ แล้วก็ทางเพจให้ห้าภาษาอีสานนำ สำหรับที่นี้เอาสำนีครับพี่น้องสวัสดีครับ